ขอต้อนรับสู่รายการท้าลองท้ารวย รายการนี้นะครับคนไทยดูแล้วรวยแน่นอนนะครับเพราะว่านะครับวันนี้นะครับ สินค้าตัวหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มสินค้าอาหารเสริมที่นะครับถือว่าติด top 10 ของบริษัท Joy Coin Corporation นะครับแล้วก็ธุรกิจของ Joy Coin Corporation เนี่ยนะครับนอกจากการเปลี่ยนที่ซื้อแล้วสามารถทำเป็นธุรกิจได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้คุณผู้หญิงก็ดีหรือว่าคุณผู้ชายก็ดีเนี่ยนะครับดูรายการแล้วนะครับสามารถที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราได้นะครับเพราะว่าวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำนะครับเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะครับคุณหมอออนอุมาบุตรเรืองศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณหมอ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ชื่อว่าตัวชื่อว่า
ค่ะ
Cleo
ค่ะ
ฮะตรงนี้นะครับ เรียนถามคำถามแรกเลยว่าตัว Cleo เนี่ยมันสามารถปรับใช้กับคุณผู้หญิงช่วงอายุวัยไหนได้บ้างครับ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะเป็นอาหารเสริมที่สามารถบอกว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็
อืม ทุกเพศนี่คือผู้ชายได้ไหมฮะ
ไม่ ผู้ชายก็สามารถทานได้ใช่ค่ะแต่ว่า Cleo เนี่ยจะเหมาะ
อ้าวจริงเหรอครับโอ้น่าสนใจน่าสนใจ
ทำมาเพื่อแบบว่าเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากกว่าแต่ว่าถ้าผู้ชายคนไหนที่สนใจก็จะสามารถทานได้นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยจะเป็นสิ่งที่แบบว่าเอามาช่วยเติมเต็มคุณภาพชีวิตของเราหลังจากที่แบบว่าทำงานหนักหรือว่าไม่มีเวลาดูแลตัวเองหลังจากการที่แบบว่าร่างกายเราเนี่ย
อืม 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 อืม
ใช้งานมาหนักแล้วแต่ว่าเราไม่มีการ บำรุงหรือซ่อมแซมใช่ค่ะ
maintenance อ๋อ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 
เราก็เลยต้องใช้อาหารเสริมเนี่ยเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพ
อืม
ดังนั้นนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวเนี้ยจึงเหมาะกับ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แต่ว่าจะเน้นไปที่ผู้หญิงโดยเฉพาะจะเน้นเริ่มตั้งแต่ผู้หญิงที่เริ่มมีประจำเดือนนะคะก็สามารถทานไปได้เลยทานได้ตลอดจนกระทั่งประจำเดือนหมดแล้วก็ยังสามารถทานได้
อืม อืม ก็แสดงว่าตั้งแต่เป็นสาวเป็นวัยรุ่นที่มีประจำเดือนก็สามารถทานตัวนี้ได้นะครับเพียงแต่ว่ามันต้องมีข้อบ่งใช้ไหมว่าต้องทานมากทานน้อยแตกต่างอะไรกับคนอายุ30
ใช่ค่ะ
40 50ตรงนี้คุณหมอมีการบ่งใช้วิธีการใช้ที่มันโอเคกว่า ตรงจุดตรงประเด็นไหมฮะ
อ๋อจริงๆแล้วนะคะก็จะแนะนำถ้าสมมติว่าเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเริ่มมีประจำเดือนแรกๆเนี่ยเราก็จะเน้นให้รับประทานเพราะว่าจะช่วยในการปรับสมดุลของฮอร์โมนจะสังเกตง่ายๆผู้หญิงที่เริ่มมีประจำเดือนแรกๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนมาไม่ตรงบ้างประจำเดือนมามากมาน้อย
อืม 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 ครับ อืม
อะอันเนี้ยก็เป็นปัญหาของผู้หญิงซึ่งปัญหาเหล่านี้เกิดจากการที่ ระดับฮอร์โมนในร่างกายเขาเนี่ยมีการแปรปรวนหรือว่ามีความไม่สมดุลเกิดภาวะ
อืม
มากหรือน้อยจนเกินไปผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยค่ะ
อืม ฮะ
ก็จะเข้าไปช่วยในการปรับสมดุลแรกๆเนี่ยผู้หญิงที่เริ่มมีประจำเดือนแรกๆก็จะเป็นช่วงวัยรุ่น
อืม
สุขภาพร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่แต่ว่ามีปัญหาตร่
ใช่ใช
งแค่ว่า ร่างกายเนี่ยขาดสมดุลของฮอร์โมนเพศเท่านั้นการรับประทานก็จะรับประทานวันละ1แคปซูลอ่ะ
อืม ที่บอกฮอร์โมนนี้มันบางคนเนี่ยนะครับเด็กสาววัยรุ่นอาจจะมีน้อยหรือมากใช่ไหมครับที่คุณหมอบอกตรงนั้นตัวนี้มันจะเข้าไปช่วยในเรื่องของปรับให้มัน
ใช่ค่ะ สมดุล
สมดุล balance
ในร่างกายใช่ค่ะ
อ๋อตรงนั้นนะครับก็แล้ว วิธีการจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้อง เริ่มเริ่มใช้ไอ้ตัว Cleo ตัวนี้ เวลาปกติที่ไม่ปวดประจำเดือนทานได้ไหมใช้ได้ไหม
อืม ค่ะ ก็เป็นเหมือนกันทานเพื่อป้องกันมากกว่ารักษาค่ะก็คือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยร่างกายสุขภาพแข็งแรงแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยไม่เห็นจำเป็นต้องทาน่เลยใช่
อืม ใช กำลังจะถามอยู่ครับ
ก็แบบว่าจะบอกว่าเหมือนเป็นการอยากให้ทุกคนแบบว่าดูแลตัวเองมากกว่าก็คือตั้งแต่ตอนที่เรายังแข็งแรงหรือว่ายังไม่มีอาการแสดงอะไรเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็สามารถทานได้เพื่อป้องกันสิ่งที่จะเกิดหรือว่าอาการของโรคเนี่ยที่จะเกิดตามมา
ก็เหมือนกับว่าให้ร่างกายมัน
อย่า
firm อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอย่ารอให้ปวดท้องก่อนแล้วค่อยมาหาตัวช่วยในการรับประทานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ก็คืออยากให้ป้องกันด
อืมีนั่นคือทานใช้เพื่อป้องกันและถ้าสมมุติว่า
กว่า ใช่ค่ะ
คุณผู้หญิงบางคนเนี่ยเขาอยากจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ <laughs> คือแบบว่าอาจจะยังไม่รู้จัก Cleo ตัวนี้ตั้งแต่เป็นสาวเลยและอาจจะอายุ
อ่า
20ไปแล้วถึงจะ30แล้วตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของระบบภายในค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ
ตัวนี้มันสามารถไปแก้ปัญหาได้ไหมเพราะเมื่อกี้เราคุยกันประเด็นว่าป้องกันอันนี้มันเป็นการแก้ปัญหาได้ไหมครับ
อ่า ก็สามารถช่วยได้นะคะเพราะว่า
อืม
เอาจริงๆแล้วหมอเนี่ยจะแบ่งผู้หญิงออกเป็นทั้งหมดหลักๆก็คือ3ช่วงวัย
อืม
ก็คือช่วงแรกเนี่ยก็คือช่วงที่ เริ่มมีประจำเดือนช่วงของวัยรุ่น
ครับ
ช่วงที่2เนี่ยก็คือช่วงที่ ประจำเริ่มมีแฟนมีสามี
อืม
ปัจจุบันต้องใช้คำว่าเริ่มมีเพศสัมพันธ์แล้วหรือว่ามีบุตรแล้วแล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นผู้หญิงในช่วงของวัยทอง
เออ อ่า โอ้
ค่ะผู้หญิงทั้ง3ช่วงนี้สามารถจะใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าไปช่วยในการดูแลป้องกันหรือว่า ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้
อ๋อ
ก็คือเหมือนคนที่มีสามีมีเพศสัมพันธ์แล้วนะคะเขาอาจจะมีความผิดปกติเกี่ยวกับว่า
ครับ
มีการตกขาวมีการคันในช่องคลอดหรือว่ามีการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์หรือว่า
อืม อืมอืมอืม
มดลูกเนี่ยปากช่องคลอดแบบว่ามีเพศสัมพันธ์บ่อยหรือว่า
อืม
โครงสร้างไม่ค่อยดีทำให้เกิดอาการหลวมหรืออะไรต่างๆใช
อืม อืมคือใช้งานเยอะก็ไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานเยอะแล้วไม่
่
maintenance ก็ไม่ดีอีกกำลังจะบอกอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ตัวนี้ก็เลยจะเป็นตัวช่วยในการดูแลหรือว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ก็คือ
อ่าอ่า อ่า
ยิ่งคนที่มีน้องแล้วมีบุตรแล้วค่ะร่างกายของเขาอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอาจจะมีอาการร้อนวูบวาบร้อนร้อนร้อนหนาวหนาวเกิดมดลูกหย่อนเมื่อก่อนตอนสาวๆหุ่นแบบว่าเพรียวมากอายุ
อืมอืม อืม อืมอืม
น้ำหนักอยู่ที่48 49หลังจากมีบุตรแล้วเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่50
ครับ
60 เมื่อก่อนอาจจะแบบเชฟแบบเพรียวเป็นนาฬิกาทรายใช่พอหลังจากคลอดบุตรแล้วเนี่ยจะมีเชฟเป็นแบบว่าเป็นลูกแพรหรือว่า
อ่าหุ่นดีเลยอ่าอ่าอ่า อืม
เป็นลูกแอปเปิลอะไรเงี้ยซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้
อืม
สาเหตุสำคัญสาเหตุหลักๆก็คือเกิดจากร่างกายเนี่ยขาดสมดุลฮอร์โมนทำให้
อืม อืม
ซึ่งระบบฮอร์โมนเนี่ยจะทำงานร่วมกับระบบต่างๆในร่างกายให้สามารถทำงานได้ปกติ
อืม อืม
ถ้าระบบฮอร์โมนของเขาเนี่ยมีความผิดปกติหรือว่าไม่ขาดความสมดุลไปแล้ว
ครับ
การทำงานต่างๆก็ ระบบการทำงานอื่นๆก็จะลดลงโดยเฉพาะเรื่องแบบว่าเหมือนคนที่มีรูปร่างค่อนข้างอ้วนเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะอายุมากขึ้นหรือว่าการเผาผลาญร่างไขมัน
อืม อืม ระบบเผาผลาญไม่ดีแล้วอ่า
ใช่ก็เกิดการสะสมของไขมันโดยเฉพาะไขมันบริเวณหน้าท้อง
อ่า อ่า
ตัวเนี้ยพอเริ่มเข้าไปปรับสมดุลฮอร์โมนการทำงานต่างๆระบบการเผาผลาญก็จะเริ่มดีขึ้นด้วย
อ๋อ นั่นคือในเรื่องของปรับสมดุลนะครับก็สามารถที่จะทั้งป้องกันแล้วก็แก้ปัญหาได้ด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มที่คุณหมอบอกก็ไม่ระบุนะครับขอให้เป็นเพศหญิงแล้วก็มีมดลูกพูดง่ายๆนะครับก็สามารถใช้ได้หมดนะฮะตรงนี้นะครับแล้วถามแทนคุณผู้ชายนิดนึงว่าบางทีเนี่ยนะครับภรรยาหรือแฟนตัวเองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาสุขภาพทางด้านนี้อยู่ภายในเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
วิธีการสังเกตเราจะรู้ได้ยังไงบ้างครับว่าเขามีปัญหาในเรื่องของตรงนี้อยู่
สังเกตง่ายๆจริงๆแล้วผู้ชายจะสังเกตค่อนข้างยากเนาะค่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่ายังไม่มีอะไรกันเนี่ยเขาจะสังเกตไม่ได้หรือว่าถ้าสมมติว่าเขาจะสังเกตง่ายๆคือสังเกตผู้หญิงวัยทอง
อืมเพราะว่าที่ถามเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าปัญหาประจำเดือนเนี่ยมันปวดเนี่ยความปวดของผู้หญิงเขาเนี่ยมันมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าเคยถามคนที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็บอกว่าผมถามว่าเอ๊ะมันเหมือนปวดเหมือนปวดฟันไหมมันปวดขนาดไหมคือความรู้สึกเราไม่เคยมีมดลูกเราก็ไม่รู้ลักษณะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าสินค้าตัวนี้มันไปตอบโจทย์ได้นะครับคุณผู้ชม
อ่ะ ปวดมากน้อยแค่ไหน ค่ะ
ที่ดูรายการอาจจะซื้อไปฝากแฟนไปฝากคุณแม่ได้ก็เลยอยากจะให้คุณหมอให้ข้อมูลตรงนี้ครับ
ค่ะ อ๋อก็คือถ้าสมมติว่าเป็น ช่วงวัยสาวหรือว่าช่วงแรกๆค่ะก็จะมี
อืม อืม
สังเกตผู้หญิงที่แบบเวลามีประจำเดือนจะเกิดอาการเหวียงเวียงหงุดหงิดฉุนเฉียวขึ้นลืมง่ายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ ม อ่าอ่า
อันนั้นก็เป็นเหมือนแบบว่าขณะนั้นเขาอาจจะมีระดับฮอร์โมนที่ผิดแปลกไปหรือว่ามีอาการปวดท้องประจำเดือนมากๆ
นั่นคือต่ำๆสูงๆใช่ไหมอารมณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อารมณ์เขาก็เลยขึ้นขึ้นลงลง
จะเหวี่ยงสวิงนิดนึง
ใช่พอหลังจากหมดประจำเดือนเนี่ยเขาก็จะแบบอุ๊ยอารมณ์ดีเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นการสังเกต
อ่า อ๋อเป็นช่วง timing นี้กี่วัน <laughs> กี่วัน
timing ตั้งแต่แบบว่าเริ่มก่อนมีประจำเดือนสัก2-3 วัน
อ่า
หรือว่าก่อนมีประจำเดือนผู้หญิงบางคนอาจจะมีภาวะการตกขาวผู้ชายอาจจะสังเกตได้
อ่า อืมจากการมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้น
นะคะถ้าสมมติว่า ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ก็อาจจะแบบว่าบางคนอาจจะมีการตกขาวซึ่งการตกขาวเนี่ยสามารถเกิดได้กับผู้หญิงทุกวัยทุกคนแต่ว่าการตกขาวเนี่ยจะอยู่ที่2-3วันก่อนมีประจำเดือนหรือว่าระหว่างไข่ตกอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนผู้หญิงคนไหนที่
อืม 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 ครับ อืม
มีการตกขาวที่มากกว่า4วันเป็น
อืม
มีการตกขาวเป็นเดือนๆหรือว่าสีกลิ่น
มันผิดนั่นคือผิดปกติแล้วใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่สีสังเกตจากสีก็ได้ค่ะสีอาจ
อ่า
ตกขาวปกติจะเป็นสีใสหรือว่าสีขาวขุ่นอันนี้ถือว่าปกติแต่ว่า
อ่า อ่า
บางคนอาจจะมีตกขาวที่เป็นสีเหลืองหรือว่าสีเขียวอันนี้ก็ถือว่าผิดปกติแล้วหรือว่ามีกลิ่นคาวออกมานี่ก็ถือว่าผิดปกติเหมือนกัน
อืม อืม นั่นคือปัญหาหลักๆของคุณผู้หญิงเลยนะครับแล้วก็เป็นกังวลนะเห็นสัมภาษณ์คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงที่เขาใช้เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาระดับชาติที่บางทีไม่สามารถบอกคุณผู้ชายได้หรือไม่สามารถบอกแฟนบอกสามีได้นะครับเพราะมันเป็นปัญหาภายใน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่บางคนผู้หญิงอาจจะรู้สึกอายมากที่จะมาปรึกษาบางทีมีคนมาปรึกษาโทรเข้ามาสอบถาม
นะฮะ โอ้ ครับ
อาจจะแบบว่าจะถามอายุถามเพศอะไรเงี้ย
อืม
บางทีขนาดแบบว่าเขาไม่บอกชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าบางทีอาจจะบอกว่าเอ้ยมีเพศสัมพันธ์หรือยังบางทีเขายังอาย
จริงๆเราต้องให้ข้อมูลตรงๆ
ใช่ค่ะเพราะว่าข้อมูลตรงๆเนี่ยเราจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเนี่ยคุณมีปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ยเหมือนกับการปวดท้องประจำเดือนเราต้องหาสาเหตุให้ได้ก่อนว่าปวดท้องประจำเดือนเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยจะมีสองไทป์ด้วยกันก็คือแบบว่า
เพราะ อืม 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 ครับ
อันแรกเนี่ยจะเป็นการปวดท้องจากระดับฮอร์โมนที่ขึ้นขึ้นลงลง
อืมไม่สมดุลฮะ
ใช่ก็ทำให้เกิดการปวดท้องประจำเดือนทำให้เกิดแรงบีบหรือว่าแรงบีบที่มากไปไม่สม่ำเสมอทำให้เกิดอาการปวดท้องประจำเดือนมากกว่าปกติ
อืม อืมครับ
ก็คือคนกลุ่มนี้ไปตรวจร่างกายแล้วจะพบว่าเออปกติไม่พบรอยโรคตรวจไม่พบสาเหตุอันนี้เกิดจากระดับสมดุลของฮอร์โมน
อืม แต่ก็ยังเป็นอยู่เป็นให้หายปว่ดๆอยู่เป็นแบบหงุดหงิดอะเมื่อไหร่จะหายแล้วฉันเป็นอะไรนะครับนั่นคือปัญหาที่ผมเคยได้ข้อมูลมาเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วผู้หญิงก่อนที่ช่วงก่อนมีประจำเดือนหรือว่าตอนมีประจำเดือนเนี่ยหน้าท้องจะบวมด้วย
อ่า โอ้โห
เพราะว่ามดลูกเนี่ยต้องทำการบีบหรือขับ
อืม
ประจำเดือนที่อยู่ภายในเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกค่ะต้องการพยายามที่จะบีบมันออกมาให้ได้ทำให้
อ่า อืม
ช่วงแรกๆช่วงนั้นอาจจะมีการบวมของหน้าท้องด้วย
เหมือนลาวาเลยใช่ไหมแบบภูเขาไฟกำลังจะระเบิดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ก็แสดงว่าผู้หญิงก็ต้องซีเรียสเวลาใส่เสื้อผ้าก็ต้องหาที่มันแบบ
อ่าอ่า ใช่ต้องหาอะไรที่แบบระมัดระวังต้องหาสีที่ปกปิดหาแบบว่าเสื้อผ้าที่แบบว่าเข้ากับช่วงนั้นด้วย
เออ โอ้นะครับนั่นคือปัญหานะครับทีนี้เฉพาะในเรื่องของกายภาพนะครับหุ่นรูปร่างก็ถ้าไม่ได้
ค่ะ อ่า
ทานอาหารเสริมตัวนี้เข้าไปก็อาจจะมีปัญหาทางกายภาพแล้วก็ภายในอย่างที่บอกนะครับทีนี้เรียนถามคุณหมอต่อไปนิดนึงว่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยถ้าในเรื่องของการปรับสมดุลภายในแล้วเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่อทางกายภาพภายนอกบ้าง
ค่ะ จริงๆแล้วการที่คนเรามีสุขภาพดีเนี่ย
อืม
เราต้องเริ่มต้นจากภายใน
อืม
ถ้าสมมติว่าภายในเราดีระบบการทำงานดีระบบฮอร์โมนดีการย่อยการขับถ่ายสมดุลเข้าสู่ภาวะปกติแล้วร่างกายเราสามารถ นำสารอาหารที่มีประโยชน์เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเต็มที่เลือดสามารถนำพาสารอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้เต็มที่
ครับ อืม
มันก็จะส่งผลออกมาภายนอกก็คือสังเกตง่ายๆจากผิวพรรณ
อืม
หน้าตาสดชื่นแจ่มใส
อืม
ไม่มีความวิตกกังวลซึ่งความเครียดหรือความวิตกกังวลจากการเป็นโรคหรือมีอาการผิดปกติเนี่ย
มันยิ่ง
มันยิ่งทำใช่มันทำให้แบบว่าเอ้ยคนนี้ป่วยหรือเปล่าใช่ค่ะ
ส่งผลใช่ไหมครับ สภาพจิตใจก็แย่อยู่แล้วเออ
บ่งบอกออกมาทางหน้าตาใบหน้าหมองคล้ำมีผิวพรรณที่แบบว่าหงุดหงิดหรือว่าเป็นวิตกกังวลตลอดเวลาแต่ว่าถ้าสมมติว่าภายในดีแล้วสุขภาพจิตดีอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
มันก็ส่งผลออกมาภายนอกผิวพรรณสดใส อ่าผิวแบบว่าถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการทำงานของไหลเวียนโลหิตเนี่ยอาจจะสังเกตมีริมฝีปากหมองคล้ำหรือว่าตาคล้ำตาแดงหรือว่า
อืมอืม อืม อืม
อาจจะมีการซีดของผิวพรรณอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าภายในดีเนี่ยภายนอกก็จะแบบว่าผิวเป็นสีขาวอมชมพูเปล่งปลั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ นั่นคือผลที่ใช้ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของความน่ากลัวบ้างเพราะบอกว่าเห็นบอกว่าถ้าโรคตกขาวเนี่ย มันเป็นได้ทุกเดือน
ค่ะ
ไหมหรือว่าถ้ามันเป็นบ่อยๆเป็นหลายๆเป็นนานๆตรงนี้เนี่ยมันมีผลต่อการเกิดโรคร้ายหรือเปล่าตรงนี้
ตกขาวก็มันเป็น เป็นอาการปกติของผู้หญิงอย่างที่บอกไปแล้วช่วงแรกนะคะก็คือตกขาวเนี่ยจะมีตกขาวปกติกับตกขาวที่เป็นรอยโรคก็คือเป็นการสังเกตของการเกิดโรค
อืมครับ ก็นั่นแหละสิ อืม
ถ้าสมมติว่าตกขาวปกติก็คือไม่มีสีไม่มีกลิ่นตกขาวปกติ2-3วันก่อนมีประจำเดือนอันเนี้ย
อืม
ถือว่าปกติไม่ต้องกังวลแต่ว่า
ครับ
ถ้าผู้หญิงคนไหนที่มีการตกขาวที่มีสีหรือว่ามีกลิ่นแล้วก็มีความผิดปกติปวดท้องมากหรือว่ามีการตกขาวตลอดเวลาอันเนี้ย ควรจะไปพบแพทย์หรือว่าไปตรวจภายในระบบภายในว่าเอ้ยเรามีความผิดปกติตรงไหนหรือเปล่ามีการติดเชื้อหรือว่าเกิดซีสต์หรือว่ามีเนื้องอกตรงส่วนไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
มันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงโรคร้ายด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมครับนั่นก็คือคุณผู้หญิงก็ต้องสังเกตเช็คตัวเองตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับรู้สึกว่าข้อมูลคุณหมอจะแน่นมากแล้วก็ผมเองก็มีข้อมูลที่จะถามแทนคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวเราให้คุณหมอพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับในช่วงของนะครับผู้สนับสนุนรายการสักครู่ครับ
ค่ะ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับมาพบกับช่วงที่2ในรายการท้าลองท้ารวยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็สัมภาษณ์คุณหมอทิ้งท้ายไว้นะครับในเรื่องของนะครับอาการตกขาวนะครับว่า
ค่ะ
มันเป็นความกังวลของคุณผู้หญิงระดับหนึ่งแล้วก็มันเป็นตัว
อ่า
รอยต่อของการที่จะส่งผลไปถึงโรคร้ายได้
ใช่ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
มันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยก่อนที่จะเข้าสู่โรคร้ายถ้าสมมติว่าคนที่สังเกตตัวเองแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความผิดปกติตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็ไปหาหมอทำการตรวจเช็คร่างกายหรือว่าดูแลสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการป้องกันไม่ให้เราดำเนินโรคเข้าไปสู่ระยะที่มากกว่านี้อะค่ะ
อืมอืม อืมในฐานะคุณผู้ชายที่เป็นสามีหรือเป็นแฟนตรงนี้น่ะสามารถช่วยป้องกันได้ไหมจะมีวิธีการเช็คยังไงคุณผู้หญิงว่าถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของภายในแล้วตรงนี้เนี่ยเราจะได้บอกเขาบางทีเขาอาจจะไม่รู้อาการแต่บางอย่างเนี่ยโรคบางโรคเนี่ยมันก็บ่งบอกมาทางกายภาพได้ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชายอาจจะสังเกตยังไงว่าผู้หญิงคนนี้จะมีปัญหาภายในหรือมันมีปัญหาตกขาวตรงนี้ครับมันมีอะไร
อืม อืมจริงๆเขาอาจจะสังเกตจากกลิ่นหรือว่า
เป็นจุดสังเกตได้บ้าง มีกลิ่นด้วยเหรอ
ถ้าสมมติว่าเป็นตกขาวที่ผิดปกติค่ะมันจะมีกลิ่นออกมาหรือว่า
ครับ ออกมาทางไหนฮะ
ออกมาออกมาทางช่องคลอดอะค่ะไม่ใช่ออกมาทางกลิ่นตัวนะคะจะเป็นกลิ่นของตกขาวค่ะออกมาทางช่องคลอดหรือว่าสีขณะที่แบบว่ามีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีเหมือนน้ำสารคัดหลั่งหรือว่าบางทีอาจจะมีตกขาวปนออกมา
อืม ครับ อืม อืม
อันนี้ก็สามารถสังเกตได้
ครับ
หรือว่าสังเกตลักษณะทางกายภาพทั่วไปบางทีคุณผู้ชายอาจจะจับตรงนู้นตรงนี้อาจจะแบบคลำพบก้อนหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นการเหมือนการช่วยดูแล สังเกตคุณผู้หญิงได้เช่นเดียวกัน
อืมนั่นคือระดับหนึ่ง
หรือว่าการ หรือว่าการหลวมของบริเวณช่องคลอดอะไรเงี้ย
ช่องคลอดอ๋อ
อันนี้ก็จะสังเกตได้เหมือนกันว่าบางทีปกติผู้หญิงเนี่ยก่อนมีเพศสัมพันธ์ถ้าสมมติว่ามีการกระตุ้นหรือเล้าโลมเนี่ย
เออ ครับ อืม
จะมีสารพวกสารน้ำเยื่อเมือกที่หลั่งออกมาเพื่อลดแรงเสียดสีหรือว่าแรงกระแทกอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าผู้หญิงคนไหนที่มี
อืม อืมอืมอืม
ภาวะผิดปกติระดับสมดุลไม่ฮอร์โมนหรือว่าการทำงานของระดับฮอร์โมนเนี่ยบกพร่องไป
อืม
อาจจะไม่มีการหลั่งของน้ำสารตัวนี้ออกมาทำให้เกิดการเสียดสีที่มากขึ้นเกิดการกระแทกที่รุนแรงมากขึ้นทำให้เกิดการฉีกขาดผู้หญิง
อืม อืม อืม
อาจจะมีการเจ็บแต่บางทีไม่กล้าบอกแต่ผู้ชายสามารถสังเกตได้ถ้าสมมติว่าไม่มีน้ำสารหล่อลื่นตัวนี้ออกมา
อืม อืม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 
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิดการฉีกขาดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ เกิดการติดเชื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอาจจะพัฒนาไปสู่
อืม โอ้น่ากลัว
โรคต่างๆได้มากขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายนะครับที่มีภรรยาหรือมีแฟนตรงนี้เนี่ยก็สามารถช่วยสังเกตคุณผู้หญิงได้นะครับก็เป็นการช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของอาการตกขาวเนี่ยผมถามในฐานะที่
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ค่อยมีความรู้ตรงนี้มากนะครับ
ค่ะ
มันเหมือนมีเป็นเชื้อราอยู่ในช่องคลอดไหมลักษณะนั้นไหมฮะ
จริงๆการตกขาว การตกขาวอาจจะเกิดจากการติดเชื้อเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราอันดับแรกๆก็คือถ้าสมมติว่า
อืม
การดูแลตัวเองเบื้องต้นเนี่ยก็เริ่มจากการที่
อืม
รักษาความสะอาดของบริเวณช่องคลอดหรือว่าใส่กางเกงในที่เป็นผ้าโปร่งบางที่ไม่อับไม่ทึบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เหมือนกับสามารถถ่ายเทอากาศได้อะไรประมาณนั้นเหรอฮะมีผลด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ ใช่มีผลหรือว่าผู้หญิงบางคนที่คิดว่าการสวนล้างบริเวณช่องคลอดเนี่ยเป็นเรื่องดีแต่จริงๆจะบอกว่า
อ๋อ อืม
มันอาจจะทำให้การสมดุลความเป็นกรดเป็นด่างหรือว่าตรงนั้นของบริเวณช่องคลอดเนี่ยสูญเสียไปทำให้เกิด
อืม
เชื้อแบคทีเรียที่ดีเนี่ยเกิดการตายสลายออกมากลายเป็นตกขาวที่เราเห็น
อืม อืม
เพราะว่าปกติแบคทีเรียที่อยู่บริเวณช่องคลอดเนี่ยมันจะมีความ มันจะ สามารถช่วยดูแลร่างกายเราก็คือป้องกันแบคทีเรียตัวร้ายๆที่จะเข้ามาสู่ร่างกายใช่
อืมไปกินตัวร้ายได้ไปดูแลตรงนั้น
ค่ะ
อ๋อนั่นคือสมดุลที่เขาก็มีอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามัน่ขาดหายไปมันก็อาจจะส่งผลถึงต่อโรคร้ายได้นะครับเป็นอาการบ่งตัวหนึ่ง
ใช ใช่ค่ะ บ่งบอกใช่ค่ะ
นะครับทีนี้ในเรื่องของ วิถี วิถีชีวิตของผู้หญิงในปัจจุบัน
ค่ะ
ถือว่ามีผลไหมต่อการป่วยในเรื่องของระบบภายใน
ค่ะ
นะครับเพราะปกติผู้หญิงก็จุกจิกอยู่แล้วนะคือแต่งตัวแบบนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะสวยหรือเปล่าพอยิ่งป่วยในเรื่องของภายในอีกเนี่ยมันก็ส่งผลทั้งอารมณ์
อือฮึ
ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้เพราะว่าผู้หญิงค่อนข้างจะเป็นผู้หญิงที่ สภาพจิตใจเนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟ
ใช่ค่ะ
มีผลใช่ไหมฮะตรงนี้
มีผลยิ่งผู้หญิงสมัยเนี้ยค่ะเป็นผู้หญิงแบบ working woman ผู้หญิงที่ทำงานหนักนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม อ่าใช่ อืม
มีภาวะเครียด ทานอาหารไม่ครบห้าหมู่อีก
อืม
กำลังกายก็ไม่ได้ออกอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยที่กระตุ้นทำให้ผู้หญิงเนี่ยเสียสมดุลของฮอร์โมนได้มากขึ้น
อืม
โดยเฉพาะการพักผ่อนไม่เพียงพอปกติเวลาเรานอนหลับเนี่ยต่อมใต้สมองจะสั่งให้ระดับฮอร์โมนสั่งการไปยังรังไข่ให้มีการผลิตฮอร์โมนเพื่อให้รอบเดือนเนี่ยมาตรงปกติ
ครับ อืม
อาจจะสังเกตง่ายๆผู้หญิงสมัยนี้มีภาวะเครียดทำงานหนักประจำเดือนมาไม่ปกติ
เฉพาะเครียดนี่ก็เป็นปัญหาระดับชาติเหมือนกันนะครับอาจจะเครี่ยดจาก
ใช่ ใช
ที่ทำงานเครียดกับแฟนเครียดกับเรื่องเรียนเครียดกับเรื่องปัญหาที่บ้านโอ้มันหลายปัจจัยมาก
อ่า ใช่ ใช่ยิ่งเครียดยิ่งแบบว่ายิ่งเครียดมากประจำเดือนยิ่งเลื่อนบางคนอาจจะ
อืม มีผลใช่ไหม
มีผลทำให้ประจำเดือนแบบว่า
โอ้โห
มามาบ้างไม่มาบ้างบางคนมาเร็วบางคนมาช้าหรือบางคนเลื่อนไปแบบ3-4
อืม
เดือนมาครั้งอันนี้ก็อาจก็เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็
อันนี้ก็เป็นผลจากการที่เราดูแลร่างกายไม่เต็มที่ภาวะโดยเฉพาะภาวะเครียดหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยมีผลกับผู้หญิงมากๆเลยทีเดียว
อืม เพราะฉะนั้นอารมณ์เนี่ยบางทีผมเคยได้ข้อมูลมาบางทีเนี่ยคนป่วยเป็นโรคร้ายแต่ถ้าเกิดว่าสภาพจิตใจแข็งแรงมีความสุขก็ยังสามารถต้านโรคแล้วก็อยู่ได้อายุยืนยาวก็มีเยอะมันเหมือนกันถ้าคุณมีสภาพจิตใจดีนะครับอารมณ์ดีไม่มีความเครียดตรงนี้มันก็ส่งผลต่อสมดุลของร่างกายในฮอร์โมนทางเพศด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนะครับแล้วในเรื่องการกินการอยู่นี่มีผลไหมเพราะบางที อย่างที่คุณหมอเคยเกริ่นไป ชั่วโมงช่วงแรกเนี่ยบอกว่ากินของมันเยอะๆมันก็ทำให้เป็นไขมันอะไรตรงนี้มันส่งผลด้วยไหมครับ
ส่งผลค่ะโดยเฉพาะแบบว่าการที่ทำงานหนักๆทานอาหารไม่เป็นเวลาสัง
อืม
โรคง่ายๆที่เจอทั่วไปก็เป็นโรคกระเพาะ
อ๋อใช่ใช่
อ่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะสารอาหารเนี่ยไม่ครบ
อืม
การดูแลร่างกายไม่ครบถ้วนมันก็ส่งผลไปยังมดลูกของผู้หญิงได้ด้วย
อืม เพราะว่าตรงนั้นมันต้องดึงเอาไปใช้งานไปซ่อมในระบบของร่างกายแล้วก็
ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยแล้วก็ช่วยในการผลิตฮอร์โมนโดยเฉพาะเรื่องฮอร์โมนเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็
ในเรื่องของ อืม อ๋อ
sensitive มากสำหรับคุณผู้หญิง
ครับ
ค่ะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการมีอาการแสดงถึงโรคต่างๆเหล่านี้สาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งก็เกิดจากการขาดสมดุลของฮอร์โมน
อืม
อย่างที่เน้นหลักๆก็คือที่นุ่นจะเน้นพูดเรื่องฮอร์โมนเนี่ยเพราะว่า เรื่องฮอร์โมนเนี่ยสำคัญกับผู้หญิงมากถ้าสมมติว่า
อืม
เกิดการขาดสมดุลไปแล้วเนี่ยร่างกายจะมีอาการแสดงออกมาต่างๆไม่ว่าประจำเดือนมาไม่ปกติปวดท้อง
ครับ อืม
อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงโดยเฉพาะของเรื่องวัยทองเนี่ย
อืม
ฮอร์โมนจะมีเรื่องเป็นส่วนสำคัญมากที่ทำให้เกิดอาการต่างๆของก่อนที่จะเข้าสู่วัยทองก็ดีหรือว่าเข้าสู่วัยทองแล้วก็จะ ฮอร์โมนเนี่ยจะเป็นเรื่องที่แบบว่าสำคัญมากๆสำหรับผู้หญิงเลยทีเดียว
อืม อืมนะครับทีนี้เราถามว่าตัวนี้เนี่ยนะครับมันไปตอบโจทย์ในเรื่องของระบบภายในของผู้หญิงได้แล้วเนี่ยนะครับมันสามารถจะไปช่วยในเรื่องของทางกายภาพได้ไหมอย่างเช่นผิวสีผิวสวยขึ้นใสขึ้นอะไรประมาณนี้สำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการนะครับเพราะว่ามันเห็นได้ข้อมูลจากคุณหมอว่า
อ่า
70% จาก ingredient เนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของระบบภายใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วน ingredient ที่เหลือเนี่ยมันช่วยอย่างอื่นได้บ้างไหมครับ
ก็ หลักๆของสารสกัดในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวเนี้ยค่ะ
ฮะ
ก็คือจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณ
อืม
สังเกตง่ายๆก็คือส่วนประกอบเนี่ยจะมีพวกคอลลาเจน
ครับ
ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นโครงสร้างของผิวใครที่มีแบบว่าคอลลาเจนในร่างกายลดน้อยลงสังเกตง่ายๆรอยตีนกาหรือว่ารอยย่นต่างๆก็เริ่มมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ความยืดหยุ่นของผิวด้วยใช่ไหมความหย่อ่นคล้อยนี่ก็คือใช่หมดเลย
ใช ใช่ ใช่อันนี้ก็มีคอลลาเจนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็พวกสาร
ครับ
antioxidant จากไม่ว่าจะเป็นจากเมล็ดองุ่นจากวิตามินซีหลายๆคนผู้หญิงปัจจุบันเนี่ยจะกินวิตามินซีสกัด
อืม อ่า
วิตามินซี1,000มิลลิกรัมรับประทานเพื่อดูแลเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันดูแลเกี่ยวกับสุขภาพผิวหรือบางคน
อ่า
อาจจะมีข่าวที่แบบว่าดาราหลายคนไปฉีดวิตามินซีเพื่อให้ผิวขาว
อ่า ครับ
เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยจะเป็นสาร antioxidant ที่ช่วยให้
อืม
ช่วยในการทำงานของระบบผิวทำให้ผิวเนี่ยขาวขึ้นแล้วก็
อืม
ช่วยในการปรับสมดุลแล้วก็ช่วยในการทำงานของสารอาหารตัวอื่นๆให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
อืมแล้วทานตัวนี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของชะลอความแก่ได้ไหมครับเพราะว่าเป็นปัญหาระดับชาติเหมือนกันสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงนะครับหรือว่าเป็นคุณผู้ชายที่อาจจะดูแลบุคลิกภาพตัวเองรักสวยรักงามตรงนี้สามารถช่วยได้ไหมครับตรงนี้
ค่ะ ช่วยได้แน่นอนค่ะเพราะว่า
อืม
ปัญหาความแก่หรือว่าความชราความเสื่อมโทรมของร่างกายเนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายของเราเนี่ยมีสารอนุมูลอิสระเยอะ
อืม
อ่ะเราสารอนุมูลอิสระเยอะทำให้เกิดการแก่วิธีป้องกันง่ายๆก็คือการเติมสารที่ต่อต้านสารอนุมูลอิสระ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี สารสกัดจากเมล็ดองุ่นหรือว่าแม้กระทั่งคอลลาเจนหรือว่าโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองพวกแครอทหรือว่า
อืม
สารสกัดจากมะเขือเทศ
อื
อันนี้เป็น
ม
ทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่มีสาร antioxidant หรือสารต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้
อืม
ช่วยในการป้องกันการเกิดโรคหรือว่าเป็นตัวที่ช่วยในการรักษาซ่อมแซมร่างกายให้ของเราเนี่ยคงสภาพของความสาวอยู่ตลอดเวลา
อืม อืมเพราะฉะนั้นที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยผู้หญิงไม่สามารถปฏิบัติได้ทั้งหมดออกกำลังกายกินอาหารครบ5หมู่กินน้ำพักผ่อนให้เพียงพอห้ามเครียด ตรงนี้
ยากมากที่จะทำ
นะครับ ยากนะในชีวิตประจำวันของผู้หญิงไทยเฉพาะในกรุงเทพในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดก็มีปัญหาเหมือนกันหมดนะครับตรงนี้ตัวนี้สามารถไปตอบโจทย์ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยเนี่ยจะมีสารอาหารที่ค่อนข้างจะครบถ้วนในการดูแล
อืม
สุขภาพของผู้หญิง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเริ่มแรกก็คือสารสกัดจากโปรตีนถั่วเหลืองที่ช่วยในการปรับสมดุลของฮอร์โมนในร่างกายของผู้หญิงได้อย่างแท้จริง
ครับ ฮะ
ดูแลจากภายในแล้วนะคะก็จะมีสารอาหารต่างๆที่นุ่นได้เกริ่นพูดไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วค่ะที่ช่วยในการดูแลทั้งภายในแล้วก็
อืม ครับ
บ่งบอกออกมาสู่ภายนอกเป็นการตอบโจทย์ของคุณผู้หญิงที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองได้อย่างแท้จริงเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากสวย
ค่ะ
คงกระพันนะครับแล้วก็มีระบบฮอร์โมนภายในของเพศหญิงก็ดีเนี่ยตรงนี้สามารถที่จะ
ค่ะ
ใช้เรื่อยๆ
ค่ะ
ได้หรือว่าต้องมีการใช้ยังไงบ้างหมายถึงว่าทานหรือว่าใช้ไปเรื่อยๆหรือว่าต้องหยุดบ้างอะไรบ้างเพราะบางทีเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะกลัวในเรื่องของการสะสม มันมีผลไหมฮะตรงนี้
อ๋อ ก็อาหารเสริมค่ะอาหารเสริมไม่ใช่ยาและโดยเฉพาะอาหารเสริมที่ผลิตมาจากสารสกัดจากธรรมชาติ100%
อืม อืม อ๋อนี่คือสารสกัดจากธรรมชาติ
ใช่ค่ะสารสกัดจากธรรมชาติ100%ร่างกายเนี่ยก็รู้ว่าอะไรที่เป็นธรรมชาติร่างกายก็สามารถขับถ่ายออกไปได้
อ๋อ อื
แล้ววิธีการเลือกอาหารเสริมเนี่ยเราก็สังเกตง่ายๆก็คือดูว่าอาหารเสริมตัวนั้นเนี่ยมีอย.หรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมติว่ามีอย.รับรองเนี่ย
ม อืม ประเด็นแรก
ใช่ค่ะ
อืม
ก็มั่นใจในสูตรได้ว่าเนี่ยมันสามารถอยู่ในปริมาณที่ปลอดภัยอย.รับรองร่างกายสามารถขับถ่ายออกมาได้
อื ม
อาหารเสริมก็เหมือนอาหารที่เราทานเข้าไปทุกวันอะค่ะเหมือนการกินผักบุ้งทุกวันหรือไม่ก็ เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนการทาครีมบำรุงทุกวันเราไม่จำเป็นต้องทา7วันแล้วก็หยุด2วัน
อืม อืม
มันเหมือนการดูแลตัวเองไปเรื่อยๆค่ะไม่จำเป็นต้องหยุดสามารถทานไปได้เรื่อยๆเหมือนกัน
วันนี้สินค้าตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในระบบขายตรงนะครับชั้นนำของประเทศไทยก็คืออยู่ที่บริษัทจอห์นคอยคอร์ปอเรชั่นนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าที่นี่นะครับมีโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบต้องเลือกที่จอห์นคอยคอร์ปอเรชั่นนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอยากจะ โทรมาสอบถามในเรื่องของผลิตภัณฑ์ Cleo นะครับหรือว่า สนใจทำธุรกิจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ call center นะครับ 029755858 นะครับแล้วก็เว็บไซต์นะครับ www.coin.co.th นะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณหมอนะครับที่มาให้ข้อมูลในการดูแลสุขภาพผู้หญิงตัวเองอย่างดีที่สุดนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
กลับมาพบกับรายการท้าลองท้ารวยได้ใหม่นะครับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ